มาดูความหวังของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับ โดยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดนะครับก็มีความหวังที่จะเปิดเกาะช้าง Together นะครับเป็นการช่วยเติมเต็มรายได้การท่องเที่ยวของจังหวัดตราดเพราะมีการผลักดันให้ผู้ประกอบการนะครับสร้างมาตรฐานSHAพลัสวอนรัฐขยายเวลาเดินทางกลับให้ นายศักดิ์สิทธิ์นะครับมุ่งการประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดครับท่านก็ได้เปิดเผยถึงการเปิดเกาะช้าง Together นะครับว่าก่อนหน้านี้ครับจังหวัดตราดได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จากที่เคยมีรายได้มากกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับก็ตอนนี้ก็บอกว่ากลายเป็นศูนย์เลยนะครับส่งผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุดผู้ประกอบการทุกแห่งเนี่ยพยายามประคองธุรกิจโดยลดค่าใช้จ่ายเองทุกอย่างและพยายามปรับตัวด้วยการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในการท่องเที่ยวขึ้นก็เริ่มที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างประปรายนะครับแต่ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่มากพอโดยผู้ประกอบการที่เกาะช้างนะก็จะพยายามสร้างมาตรฐานชาและชาพลัสเพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวรวมไปถึงการระดมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับคนไทยและต่างชาติที่อาศัยอยู่บนเกาะทุกคนนะครับให้พร้อมสำหรับการที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวอย่างจริงจังมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องความปลอดภัยนะครับการปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA ทุกรูปแบบเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการที่จะเปิดเกาะช้าง Together ซึ่งขณะนี้นะครับสัญญาณการท่องเที่ยวเริ่มจะดีขึ้นและมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาที่เกาะช้างมากขึ้นพร้อมกับมีการวอนภาครัฐนะครับขยายเวลาการเดินทางกลับให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าเกาะช้างที่กำหนดให้ต้องเดินทางถึงภายใน 5 ชั่วโมงขณะที่ธรรมชาติของเกาะช้างนะครับรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ได้รับการฟื้นฟูในช่วงที่ผ่านมาทำให้ทะเลเองนะครับปะการังแล้วก็หมู่เกาะต่างๆเนี่ยสวยงามน่าท่องเที่ยวแล้วก็น่าพักผ่อนเป็นอย่างมาก
ขณะนี้ ระยะเวลา 5 ชั่วโมงที่มาเกาะช้างเนี่ย ในพระราชกิจจานุเบกษาที่ออกมาเนี่ย นักท่องเที่ยวไม่สามารถมาหาเราได้ เรางั้นเราขอความอนุเคราะห์จากภาครัฐนะครับ ช่วยให้เราเป็น1+6 คือ1คือคืนแรก สามารถพักอยู่ในบลูโซนของกรุงเทพนะครับสมุทรปราการหรือชลบุรีนะครับแล้ววันที่2เนี่ย เราก็ใช้รถที่เป็นชาพลัสนะครับ Silk Route มาที่ อำเภอเกาะช้างโดยตรงนะครับโดยที่มีอาจจะมีจุดพักรถที่จังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีนะครับก่อนถึงเกาะช้างโดยที่แต่ละสองแห่งนี้ก็เหมือนกันทั้ง ระยองและจันทร์เราจะอยู่ในเขต ที่เป็น มาตรฐานของชาพลัสความปลอดภัยสูงนะครับและก็นักท่องเที่ยวจะได้อยู่ในอำเภอเกาะช้างครบ7วันตาม มาตรฐานการกักตัวนะครับสาเหตุทำไมต้องมาที่เกาะช้างเพชร1+6 เนื่องจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวเดิมๆนะครับที่เคยมาเกาะช้างทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึง request โดยตรงที่จะมาเกาะช้างแต่ถ้าเขาจะให้เขาไปอยู่ที่อื่นก่อน3วันหรือ4วันแล้วค่อยมาเกาะช้าง เขาไม่เลือกเกาะช้างแล้วครับเขาไปที่อื่นแน่นอนเขาไม่มาแล้วครับฮะต้องฝากรัฐบาล เรื่องนี้ให้ผมนิดหนึ่งครับผม